สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงชะตารายวันสุดแม่น ประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้ถือเป็นวันเสาร์ วันที่ดาวเสาร์ผู้เป็นดาวแห่งความอดทน การเรียนรู้และบททดสอบในชีวิตส่องแสงแรงกล้าอยู่บนฟากฟ้า พลังแห่งดาวเสาร์จะผลักดันให้หลายราศีได้พบกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญ บางครั้งอาจมาในรูปแบบของอุปสรรค แต่แท้จริงแล้วคือของขวัญแห่งประสบการณ์ที่จะพาคุณเติบโตอย่างมั่นคงกว่าเดิม การทำนายในวันนี้เราได้รวบรวมศาสตร์โบราณจากทุกแขนง ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์จีน ดวงดาวจักรวาลตะวันตก และศาสตร์พลังจิตโบราณของพราหมณ์และฮินดู เพื่อถอดรหัสพลังจักรวาลแห่งวันเสาร์ให้แม่นยำที่สุด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ไว้เลยครับ เพื่อไม่พลาดคำทำนายสุดแม่นของทุกวัน เพราะทุกเช้าที่คุณเปิดมาฟัง คือการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพลังแห่งความรู้และความหวัง พร้อมแล้วไปเปิดดวงทั้ง 12 ราศีของคุณประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2568 กันเลยครับ คำทำนายดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ราศีเมษ วันนี้คุณเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ดาวอังคารหนุนให้กล้าคิดกล้าทำ การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือมีผู้ใหญ่จับตามองในทางที่ดี การเงิน รายรับเข้ามาจากงานเสริม หรือสิ่งที่เคยทำไว้ก่อนหน้า ความรัก คนโสดอาจเจอคนที่เข้ามาในเวลาที่ไม่คาดคิด ส่วนคนมีคู่เข้าใจกันดีหลังผ่านปัญหา สุขภาพ แข็งแรงดี แต่อย่าหักโหม อุบัติเหตุ ระวังเรื่องของมีคม เสี่ยงโชค ได้โชคจากเลขที่บ้าน หรือเลขท้ายบัตรประชาชน เลขเด่นประจำวันคือ 5 9 3 ราศีพฤษภ ดาวศุกร์เจ้าประจำของคุณอยู่ในตำแหน่งส่งพลังเสน่ห์และโชคลาภ การงานมีแนวโน้มได้รับข่าวดีจากหัวหน้า หรือเจรจาสำเร็จ การเงินรายได้เข้าดี มีโชคจากการลงทุน ความรัก คนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีคนต่างเพศเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง สุขภาพ ระวังอาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนัก อุบัติเหตุ ระวังลื่นล้มในที่เปียกน้ำ เสี่ยงโชค มาจากคนใกล้ตัวหรือสิ่งของสีเขียว เลขเด่นประจำวันคือ 2 6 8 ราศีเมถุน วันนี้ดาวพุธส่งผลให้คุณเจรจาเก่ง คิดไว พูดไว การงานเหมาะกับการนำเสนอผลงานหรือเข้าประชุมสำคัญ การเงินมีโอกาสได้เงินจากคำพูด เช่น การขาย การเจรจา ความรัก คนโสดอาจได้เจอคนถูกใจผ่านโซเชียล ส่วนคนมีคู่ให้ระวังการเข้าใจผิดเล็กน้อย สุขภาพ ระวังความเครียดและไมเกรน อุบัติเหตุ ระวังเดินชนสิ่งของหรือขับรถเร็ว เลขเด่นประจำวันคือ 4 7 1 ราศีกรกฎ พลังดาวจันทร์ทำให้วันนี้อารมณ์อ่อนไหวแต่มีเสน่ห์มาก การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความละเอียดและการวางแผน การเงินมีรายจ่ายจุกจิกแต่ไม่เดือดร้อน ความรัก คนมีคู่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน คนโสดมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามา สุขภาพ ระวังอาการเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร อุบัติเหตุ ระวังการลื่นหกล้มในห้องน้ำ เสี่ยงโชค มาจากเครื่องประดับหรือของที่ระลึก เลขเด่นประจำวันคือ 2 9 6 ราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์ส่องพลังเต็มที่ทำให้คุณโดดเด่นและเป็นจุดสนใจ การงานมีโอกาสได้โปรโมทหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การเงินรายได้ดีจากงานเสริมหรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิด คนมีคู่หวานชื่น สุขภาพ แข็งแรงดีแต่ควรระวังความดันโลหิต อุบัติเหตุ ระวังอุปกรณ์ไฟฟ้า เลขเด่นประจำวันคือ 1 5 7 ราศีกัน ดาวพฤหัสหนุนเสริมให้โชคดีด้านการตัดสินใจ การงานเหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ งานราชการหรือวิชาการโดดเด่น การเงินมีโชคจากการเสี่ยงดวงเล็กน้อย ความรัก คนมีคู่เข้าใจกัน คนโสดมีคนเข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไป สุขภาพ แข็งแรงดี อุบัติเหตุ ระวังของหล่นใส่เท้า เสี่ยงโชค จากตัวเลขในเอกสารราชการ เลขเด่นประจำวันคือ 3 8 9 ราศีตุล ดาวศุกร์กำลังโคจรใกล้ดาวพฤหัส เพิ่มพลังแห่งโชคลาภและเสน่ห์ การงานมีผลงานโดดเด่น ได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ การเงินรายรับดีมีโชคจากคนรักหรือเพื่อนสนิท ความรัก คนโสดพบรักใหม่จากการเดินทาง คนมีคู่หวานชื่นเป็นพิเศษ สุขภาพ แข็งแรงดี แต่ระวังเรื่องอาหารไม่ย่อย อุบัติเหตุ ระวังของมีคมบาด เสี่ยงโชค มาจากตัวเลขซ้ำๆกัน เลขเด่นประจำวันคือ 6 2 9 ราศีพิจิก ดาวพลูโตและดาวเสาร์ส่งผลให้คุณจริงจังมากเป็นพิเศษ การงาน งานที่คั่งค้างเริ่มคลี่คลายสำเร็จ การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างมั่นคง ความรัก คนมีคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น คนโสดเจอคนเก่ากลับมา สุขภาพ ระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอ อุบัติเหตุ ระวังสะดุดล้มเล็กน้อย เสี่ยงโชค มาจากสิ่งเก่าที่เคยเก็บไว้ เลขเด่นประจำวันคือ โอ่ง 8 4 ราศีธนู วันนี้ ดาวพฤหัสยังคงเสริมพลังแห่งความสำเร็จ การงานเหมาะกับการติดต่อธุรกิจหรือต่างประเทศ การเงินมีโชคจากการลงทุน ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนถูกใจในที่ทำงาน คนมีคู่ให้ระวังคำพูด สุขภาพ แข็งแรงดี อุบัติเหตุ ระวังของหล่นจากที่สูง เสี่ยงโชค มาจากการเดินทาง เลขเด่นประจำวันคือ 7 9 3 ราศีมังกร ดาวเสาร์เจ้าประจำราศีของคุณ เปล่งพลังเต็มที่ การงานได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ มีโอกาสก้าวหน้า การเงิน รายรับดี มีโชคจากผู้หญิงอายุมากกว่า ความรัก คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ คนมีคู่ได้พูดคุยเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพ แข็งแรงดี อุบัติเหตุ ระวังขอเท้าพลิก เสี่ยงโชค จากหมายเลขโทรศัพท์ เลขเด่นประจำวันคือ 8 5 1 ราศีกุม ดาวยูเรนัสเปิดทางแห่งโอกาสใหม่ การงาน โครงการใหม่เริ่มขยับตัวไปในทางที่ดี การเงินมีรายรับเพิ่มขึ้นจากงานเสริม ความรัก คนโสดมีคนต่างถิ่นสนใจ คนมีคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน สุขภาพ แข็งแรงดี แต่ควรพักผ่อนมากขึ้น อุบัติเหตุ ระวังของตกใส่ เลขเด่นประจำวันคือ 2 4 9 ราศีมีน พลังดาวเนปจูนหนุนให้คุณใช้สัญชาตญาณได้ดี การงาน งานด้านศิลปะและจินตนาการรุ่งเรือง การเงินได้โชคจากผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความรัก คนมีคู่เข้าใจกันมากขึ้น คนโสดพบรักแบบไม่คาดฝัน สุขภาพ ระวังระบบย่อยอาหาร อุบัติเหตุ ระวังการสะดุดหรือเดินชน เลขเด่นประจำวันคือ 7 6 3 บทส่งท้ายแห่งพลังและความหวัง ทุกวันคือบทเรียนใหม่จากจักรวาล ทุกคำทำนายไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่มีไว้เพื่อเตรียมใจและปรับเส้นทางชีวิตให้เดินได้มั่นคงยิ่งขึ้น จงใช้พลังแห่งดวงดาวเป็นแรงผลักดัน เติมพลังให้ตัวเองในทุกวัน และอย่าลืมว่าแม้ดวงดาวจะเปลี่ยน แต่หัวใจของเราสามารถกำหนดทิศทางชีวิตได้เสมอ หากคำทำนายของวันนี้ให้แรงบันดาลใจหรือรอยยิ้มกับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคำทำนายสุดแม่นของทุกวัน และเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปดีๆ ส่งพลังบวกให้คุณทุกเช้า ขอให้วันเสาร์นี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จและโชคลาภครับ แล้วพบกันใหม่ในคำทำนายดวงชะตาพรุ่งนี้ วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ขอให้ดวงดาวทุกดวงอยู่ข้างคุณเสมอครับ